สวัสดีครับ สวัสดีนะครับสมาชิกนะครับช่องหวยลาวนะครับทุกท่านกันเลยนะครับ นะครับมาสักทีนะครับน้องงวดที่แล้วก็ยินดีด้วยนะครับก็ รีบลงคลิปไปหน่อยนะครับก็เลยไม่ได้เน้น6ตัวให้นะครับก็งวดที่แล้วนะครับก็เข้าไปตรงๆนะครับ69นะครับน้องไม่ต้องกลับเลยนะครับรูด6ฟัน6วิ่ง6กันไปเลยนะครับนั่นแหละครับแล้วก็ยินดีด้วยนะครับท่านไหนที่โชคดีนะครับเนาะสำหรับท่านไหนที่ไม่โชคดีรอนะครับมาดูงวดนี้แหละนะครับงวดนี้นะครับงวดที่แล้วใครไม่ถูกงวดนี้วันที่10นะครับไม่แน่ท่านอาจจะ โชคดีนะครับถูกนะครับตรงๆนะครับหรือ2ตัวหรือ3ตัวก็ได้ไม่แน่นะครับเนาะ นะครับก็ งวดที่แล้วนะครับสำหรับผลหวยลาวพัฒนานะครับ6ตัวออก4 1 4 4นะครับแล้วก็69นะครับ ช่วงนี้นี่เลขเบิ้ลมาติดต่อกันเลยนะครับเนาะปกติไม่ค่อยจะมีนะครับพอจะมาก็มาเบิ้ลยาวเลยนะครับมาดูนะครับในงวดนี้นะครับจะ ได้เลขเบิ้ลหรือเปล่านะครับจะมีเลขเบิ้ลหรือเปล่านะครับแล้วก็งวดนี้เนี่ยนะครับซึ่ง สูตรนะครับให้เลขมาน้อยมากเลยนะครับก็6คู่นะครับ6คู่ตัวเด่นนะครับแต่เป็นตัวกัน ให้ไป3คู่เนาะนะครับ ก็ลองมาดูนะครับในงวดนี้นะครับว่าจะมาอีกไหมนะครับก็เดี๋ยวในช่อง หวยลาวนะครับเดี๋ยวผมก็จะลงนะครับในสูตรหวยไทยด้วยนะครับยังไงก็ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับเนาะเพราะว่าที่หวยเด็ดจัดไปนะครับลงสูตรไม่ได้นะครับก็เลยมาลงที่นี่นะครับเดือนเดียวเองนะครับเดือนเดียวเองเนาะแค่เดือนธันวาเท่านั้นนะครับที่ผมจะนำสูตรหวยไทยมาลงในที่ช่องหวยลาวนะครับยังไงก็ดูเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแค่เดือนธันวาเนาะนะครับเดือนมกราก็ลงเฉพาะหวยลาวแล้วนะครับก็อาจจะมีบ้างนะครับสำหรับในหวยไทยมาลงที่นี่ อาจจะไม่ได้มีทุกวันนะครับเนาะก็ยังไงนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ทุกๆคลิปนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับใครยังไม่กดติดตามนะครับใครยังไม่ได้กดกระดิ่งนะครับก็กดกระดิ่งนะครับแล้วก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์แบ่งปันข้อมูลกันด้านล่างได้นะครับเนาะนะครับสำหรับใครเข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยนะครับเนี่ยนะครับวันนี้มีรูปภาพแปลกๆมาให้ดูนะครับใครเห็นเป็นเลขไหนก็นะครับก็นำไปจับแล้วกันนะครับซึ่งมันติดอยู่ในมือถือนะครับมัน หลาย น่าจะ นานแล้วนะครับที่ผมไปจุดนี้นะครับใครเห็นเป็นเลขไหนก็นำไปจับแล้วกัน นะครับน่าจะไปจุดที่บ้านนะครับต่างจังหวัดมั้งนะครับเนาะธูปวันนี้นะครับก็ไม่แน่อาจจะมาออกหวยลาวพัฒนาก็ได้นะครับอยู่ดีๆนึกยังไงไม่รู้นะครับผมก็เลยนะครับ ก็ ลองเอารูปนี้มาแล้วกันนะครับเป็นรูปภาพนะครับพื้นหลังเนาะนะครับก็ใครเห็นเป็นเลขไหนก็ลองนำไปจับกันดูแล้วกันนะครับเนาะ นะครับก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับสำหรับในวันที่10วันที่10นะครับเดือน 12/64 หวยลาวพัฒนานะครับ เน้นรูดฟันวิ่งตัวเดียวนะครับซึ่ง ผมจะให้ไปในที่ในเด่น 2นะครับ รอง1แต่เน้นๆก็คือ2นะครับวิ่งรูดฟัน2นะครับ อันนี้ก็หวังว่าขอให้มาตัวเน้นตัววิ่งตัวรูดนะครับ นี่เนาะ <laughs> หากินง่ายๆสินะครับเนาะเห็นเป็นเลข2เนาะ นะครับ แต่ข้างล่างนี่เป็น7นะเนี่ย แล้วก็ข้างล่างนี่เห็นเป็นตัวไหนก็เบิ่งเอาตามดวงเด้อผู้ใดตาดีได้ก็โชคดีมันๆนะครับขอให้เฮงๆนะครับเนาะไม่แน่นะครับธูปนี้นะครับ นะครับมันแตกเนาะนะครับถ้าไปถึงแตกนะครับก็ลมพัดเนาะนะครับไม่ต้องคิดอย่างไรนะครับเนาะนะครับ ก็สำหรับในตัวเด่นนะครับ6คู่นะครับเอา3คู่ก่อนเนาะก็จะมี10 14แล้วก็18 3คู่แรกนะครับหวังว่าจะถูกใจนะครับหวังว่าจะเฮงๆปังๆกันอีกนะครับสำหรับในงวดนี้ อีก3คู่นะครับก็จะเป็น20 24แล้วก็28นะครับ6คู่นะครับในคู่เด่นเนาะนะครับใครสะดวกแคปก็แคปนะครับ ใครสะดวกจดก็จดนะครับเนาะ ต่อไปนะครับเป็นตัวกัน ตัวกันก็จะมี3ตัวนะครับ ตัวกันก็จะมี30เนาะ34นะครับแล้วก็38นะครับงวดนี้ให้เลขแปลกเนาะนะครับเนาะนะครับเปลี่ยนรูปแบบบ้างนะครับเนาะ สับขาหลอกนะครับทางกองสลากนะครับหวยลาวเนาะ <laughs> นะครับทางไหนจะสับขาทางไหนเองนะครับเนาะหรือจะสับขาตัวเองนะครับเนาะ นะครับบางทีมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับเผื่อที่ให้มันจะดีขึ้นเนาะนะครับอะไรที่มันไม่ดีนะครับหรือมันดีอยู่แล้วนะครับก็ให้มันดียิ่งขึ้นไปนะครับเนาะหวังว่าสูตรแบบนี้นะครับจะมาแล้วกันนะครับก็สำหรับใน3ตัว 3ตัวก็จะเป็น0 2 4 3 1 8นะครับแล้วก็0 2 8ก็งวดที่แล้วเสียดายเนาะนะครับหลักร้อยน่าจะเป็น7เนาะนะครับเนาะหลักร้อยเป็น4ซะงั้นนะครับก็พลาดไปนะครับจะให้3ตัวตรงๆหน่อยสักงวดก็ไม่ได้นะครับเนาะเฮ้ยเงือดไหลนะครับอ่ะนะครับ นี่แหละครับ3ตัว ก็เดี๋ยวเน้นให้6คู่เหมือนเดิมนะครับมี6คู่เหมือนเดิม ก็มาดูกันนะครับว่า6คู่จะมีตัวไหนบ้าง เน้นใน6คู่นะครับ ก็จะมี20 24 28 14 18แล้วก็38นะครับ นะครับก็หวังว่าจะถูกใจกันนะครับในเลขชุดนี้นะครับชุดเน้น6คู่ ยังไงก็ขอให้มาแล้วกันนะครับจะมาตรงหรือมากลับก็ขอให้มาใน6คู่นี่แหละนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ กับทุกๆท่านเนาะนะครับไม่มากก็น้อยนะครับถ้าถามผมผมชอบเลขไหนนะครับในงวดนี้ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ตัวเดียวนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะถูกใจชอบเหมือนกันหรือเปล่านะครับเนาะนะครับ หรือว่าจะเอาเลขธูปนี้นะครับ เห็นเป็นตัวไหนก็ จับเลยจัดไปเลยนะครับเนาะคนจะถูกนะครับซื้อตัวไหนก็ถูกจริงนะครับเนาะไม่จำเป็นต้องซื้อเยอะนะครับไม่จำเป็นต้องนะครับจับหลายตัวนะครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมผู้ให้เป็นเพียงผู้เดียวนะครับบางทีผมให้เลขไปตัว 2-3 ตัวเนี่ยนะครับให้ไปบางทีผมให้ไปไม่เข้านะครับบางทีสมาชิกก็นำไปจับเข้านะครับเนาะนะครับบางทีให้ไป9เนี่ยนะครับมันไม่มา9นะครับมันมา6สมาชิกก็กลับหัวไปซื้อ6นะครับเนาะ นะครับก็ถูกนะครับเนาะบางทีผมให้ไปไม่ถูกสมาชิกก็นำจับไปถูกนะครับนั่นแหละครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับต้องขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยนะครับเนาะใครที่โชคดีแล้วก็อย่าลืมนำเงินที่โชคดีนะครับไปทำบุญนะครับก็จะได้ต่อดวงนะครับทำบุญทำทานเนาะก็จะได้ต่อดวงเสริมดวง สมบูรณ์ของตัวท่านเองนะครับผมเชื่อว่าถ้าเราเป็นผู้ให้แล้วเราก็จะได้เป็นผู้รับที่ดีนะครับวันศุกร์ก็ขอให้ทุกท่านนะครับสนุกเนาะนะครับวันศุกร์ก็ขอให้มีความสุขนะครับใครไปเที่ยวไหนหรือไปอะไรที่ไหนนะครับช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเนาะนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ